สิ่งที่คุณต้องทำเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าพร้อมแล้วสามารถเลือกไพ่ใบที่ หนึ่ง สอง หรือ สาม ได้เลยนะคะ ไพ่ใบที่ หนึ่ง Lark นกกระจาบฝน ไพ่อยากบอกคุณว่าสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คือการปล่อยจอยปล่อยใจบ้างค่ะ คุณไม่จำเป็นต้อง control ทุกอย่างตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องแบกรับเรื่องราวต่างๆในชีวิตอยู่ตลอดเวลา ไพ่อยากให้คุณปล่อยจอยปล่อยใจบ้าง แล้วก็พักกลับไปทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข หรือสิ่งที่คุณอยากทำมาโดยตลอดแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะปล่อยจอยแล้วก็ enjoy กับชีวิตของคุณบ้างแล้วนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ไพ่ใบที่สอง Partridge นกกระทา ไพ่อยากบอกคุณว่าสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คือการปล่อยให้ไอเดียของคุณออกมาโลดแล่น ทำให้แผนการหรือไอเดียที่คุณคิดวางแผนไว้นำมาใช้ได้จริง อาจจะเป็นการขยายธุรกิจ เปิดตัวโปรเจกต์ เปิดตัวไอเดียใหม่ๆ และหนทางที่คุณจะสามารถทำมันได้อย่างประสบความสำเร็จที่สุด คือการที่คุณตั้งใจทำมันอย่างเงียบๆ launch โปรเจกต์ต่างๆ อย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องป่าวประกาศจุดมุ่งหมายของคุณให้ทุกๆคนในชีวิตฟัง และสุดท้ายแล้วไอเดียที่คุณตั้งใจจะทำ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ขอเพียงแค่คุณเริ่มต้นลงมือทำมันนะคะ ไพ่ใบที่สาม Chickadee นกชิคดี ไพ่อยากบอกคุณว่าสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คือการปลดปล่อยตัวเองออกจาก pattern เก่าๆในชีวิต นิสัยบางอย่างในชีวิต ความคิดเห็นต่อเรื่องต่างๆ หรือแม้กระทั่งความคิดความเชื่อ นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่คุณจะได้ย้อนกลับมาคิดพิจารณา และทบทวนชีวิตของตัวคุณเอง ว่าสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ในชีวิตในขณะนี้เป็นอย่างไร และคุณควรวางแผนอะไรต่อไปในอนาคตข้างหน้า เพราะคุณไม่ใช่คนเดิมกับตัวคุณเมื่อปีที่แล้ว เมื่อหกเดือนก่อน หรือเมื่อสามเดือนก่อนอีกต่อไปแล้วค่ะ เมื่อคุณสามารถละทิ้งสิ่งเก่าๆในชีวิตของคุณได้ ทบทวนสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อมุ่งหน้าไปสู่อนาคต แล้วสิ่งดีๆจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ มิร่าลูนอ่าน ถ้าหากว่าชอบสามารถกดติดตามเพื่อรอฟังคลิปใหม่ๆได้นะคะ ขอให้คุณมีวันที่ดีค่ะ